สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในปุจฉาวิสัชนา Question and Answer ของ Westminster นะครับ ในเช้าวันนี้และในสัปดาห์นี้นะครับก็จะปรากฏอยู่ในหัวข้อที่ 53 54 ที่พูดถึงเรื่องบัญญัติข้อที่3นะครับคำถามก็คือ บัญญัติข้อที่3คืออะไร คำตอบครับ บัญญัติข้อที่3อย่าออกพระนาม พระเจ้าพระเยโฮวาของเจ้าอย่างไร้ประโยชน์ เพราะผู้ที่ออกพระนามพระองค์อย่างไร้ประโยชน์นั้น พระเจ้าพระเยโฮวาจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หามิได้ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่20ข้อที่7นะครับ พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่า พระธรรมอพยพ บทที่20เป็นพระธรรมที่บันทึกถึงบัญญัติ10ประการนะครับ และในหัวข้อที่54คำถามที่54ถามว่าสิ่งที่บัญญัติข้อที่3ต้องการให้ทำคืออะไร คำตอบครับ สิ่งที่บัญญัติข้อที่3ต้องการให้ทำก็คือให้เราเอ่ยหรือใช้พระนามพระลักษณะพระวจนะ และพระราชกิจของพระเจ้าด้วยความเคารพยำเกรง และให้เกิดเป็นคุณ พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดซึ่งปรากฏอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าทั้ง5ตอนนะครับในวันนี้ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร้องเพลง ถวายแด่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับเชิญครับ
พระเยซูผู้ประเสริฐผู้เป็นที่รักอย่างสูงของข้า พระนามของพระเยซูข้าอยากพูดถึงตลอดเวลา พระองค์เจ้าข้าดีร้ายอย่างไรขอโปรดเมตตาประทับในใจเมื่อทรงพระสวรข้ารู้แน่นอนข้ารักยิ่งกว่าแต่ก่อน แม้ข้าเลวทรามแต่เพราะเหตุไร รักข้ามากมายเช่นนี้ ความรักของพระเยซูติดใจข้าอยู่ดุจเปลวอัคคี พระองค์เจ้าข้าดีร้ายอย่างไรขอโปรดเมตตาประทับในใจเมื่อทรงพระสวรข้า รู้แน่นอนข้ารักยิ่งกว่าแต่ก่อน สว่างในมืดยินดีในโศกสวรรค์เริ่มมีในโลก เมื่อนั้นโลกีนี้ออกจากใจความรักเกิดขึ้นภายใน พระองค์เจ้าข้าดีร้ายอย่างไรขอโปรดเมตตาประทับในใจเมื่อทรงพระสวรข้ารู้แน่นอนข้ารักยิ่งกว่าแต่ก่อน พระองค์ทรงเป็นทุกอย่างแก่ข้าทรงเป็นธนาราศี เป็นผู้ปลอบโยนเป็นที่ลี้ภัยความเชื่อให้เพิ่มทวี พระองค์เจ้าข้าดีร้ายอย่างไรขอโปรดเมตตาประทับในใจเมื่อทรงพระสวรข้ารู้แน่นอนข้ารักยิ่งกว่าแต่ก่อน
ครับพี่น้องครับบัญญัติข้อที่3ก็คืออย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไร้ประโยชน์หรืออย่างไม่สมควร เพราะว่า ใครก็ตามครับที่ออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควรพระเจ้าจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หาไม่ได้ และเราเห็นความต้องการการตีความพระคัมภีร์บัญญัติข้อที่3นี้ก็คือ ให้เราใช้พระนามของพระเจ้าให้เราเอ่ยพระนามของพระเจ้า หรือให้เราพูดถึงพระลักษณะ ของพระเจ้าหรือที่เรา กล่าวอ้างพระวจนะของพระเจ้า และพูดถึง พระราชกิจของพระองค์นั้น เราจะต้องทำ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องพาดพิงเอ่ยนะครับ ให้เป็นไปด้วยความเคารพยำเกรงครับ และให้เกิดเป็นคุณ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าผมยันเชิญมา5ข้อด้วยกันนะครับ พระธรรมข้อแรกครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่29ข้อที่2ครับ พระธรรมสดุดีบทที่29ข้อที่2จงถวายสง่าราศีซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเยโฮวา จงนมัสการพระเยโฮวาด้วยเครื่องประดับแห่งความบริสุทธิ์ พระคัมภีร์ตอนที่2ครับวิวรณ์บทที่15ข้อที่4ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า มีผู้ใดบ้างที่จะไม่ยำเกรงพระองค์ และไม่ถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์ พระองค์ผู้เดียวทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ ประชาชาติทั้งปวงจะมานมัสการจำเพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะว่าการพิพากษาของพระองค์ปรากฏแจ้งแล้ว พระคำตอนที่3ครับปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่1เจ้าจงระวังเท้าของเจ้าเมื่อเจ้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้า เพราะการเข้าใกล้ชิดเพื่อจะฟัง ก็ดีกว่าคนเขลาถวายสักการบูชา ด้วยว่าเขาไม่รู้ ว่าตนกำลังทำความชั่ว พระธรรมตอนที่4ครับ สดุดีบทที่138ข้อที่2ข้าพระองค์กราบลงตรง มายังพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ และสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพราะความเมตตาและความจริงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระวจนะของพระองค์เหนือพระนามทั้งหลายของพระองค์ พระคัมภีร์ตอนสุดท้ายนะครับโยบบทที่36ข้อ24โยบบทที่36ข้อ24จงระลึกถึงที่จะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ซึ่งมนุษย์ได้เห็นนั้น พี่น้องครับทั้ง5ข้อนะครับ พูดถึงเรื่องการถวายสง่าราศีถวายคำสรรเสริญ แด่พระนามของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระนามของพระองค์นั้น <coughs> เป็นพระนามที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ การนมัสการ พระเจ้าเอ่ยพระนามของพระองค์ต้องเอ่ยด้วยความยำเกรง และเอ่ยด้วยท่าทีแห่งการถวายเกียรติ ถ้าถามว่าทำไมต้องถวายเกียรติทำไมต้องยำเกรง เพราะว่าในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่15ข้อที่4ที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับพูดชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นพระองค์เดียว ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ ผู้ทรงบริสุทธิ์ และการพิพากษา พระองค์จะทรงกระทำอย่างแน่นอนพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาครับ และด้วยเหตุนี้ปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่1ได้บอกว่าจงระวังเท้าของเจ้าเมื่อเจ้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้า พี่น้องเห็นไหมครับว่าการที่เราไปพระนิเวศของพระเจ้าถามว่าไปทำอะไรครับ ไปเพื่อที่จะยกย่องพระเจ้าครับไปเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าครับไปเพื่อที่จะระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของพวกเรา และท่าทีในการไปยังพระนิเวศของพระเจ้านั้นพระคัมภีร์บอกว่าเพราะการเข้าใกล้ชิดเพื่อจะฟัง ก็ดีกว่า การเข้าใกล้ชิดที่จะฟังก็ดีกว่า นั่นหมายความว่าครับหมายความว่าเมื่อเราเข้าไปยังพระนิเวศของพระเจ้าท่าทีแห่งการเชื่อฟัง สำคัญมากที่สุด ท่าทีแห่งการเชื่อฟังหลังจากที่เราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแน่นอนครับการกลับใจใหม่ จากความผิดความบาปความอ่อนด้อยความบกพร่องของตัวเอง นะครับย่อมต้องเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ฉะนั้นเองพี่น้องครับการที่เราจะมีท่าทีแห่งการเชื่อฟังพระคัมภีร์บอกว่าดีกว่าคนเขลา ดีกว่าคนโง่ครับที่ถวายบูชา เพราะฉะนั้น ท่าทีแห่งการเชื่อฟังดีกว่าเครื่องบูชานะครับ พระคัมภีร์กล่าวต่อไปว่าด้วยว่าคนเขลาถวายบูชา เขาไม่รู้ว่าตนกำลังทำชั่ว พี่น้องครับนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวหรือการเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนรวมในโบสถ์วันอาทิตย์ พี่น้องครับเราต้องมีท่าทีแห่งการเชื่อฟังท่าทีแห่งการกลับใจใหม่ท่าทีแห่งการสำนึกบาปท่าทีแห่งการสารภาพขอการอภัยโทษจากพระเจ้า นั่นแหละครับ ดีกว่าการถวายบูชาโดยที่ไม่รู้ว่า ตัวเองนั้นเป็นคนบาปต้องสารภาพบาป ต้องกลับใจใหม่ ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อรับการยกโทษให้อภัยจากพระเจ้า หากเราไม่ทำ พี่น้องครับพระคัมภีร์ว่า เรากำลังทำชั่ว เรากำลังทำบาปหนักเข้าไปอีกครับ พี่น้องเห็นไหมครับการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ามายังพระนิเวศของพระเจ้ามายังพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าเมตตาเราพระเจ้าให้โอกาสเรา และความจริงจากพระวจนะของพระเจ้า ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเชิดชูพระวจนะของพระองค์ เหนือนามทั้งหลายของพระองค์เหนือพระนามทั้งหลายของพระองค์แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพระวจนะของพระเจ้านั้น นะครับศักดิ์สิทธิ์พระวจนะของพระเจ้าสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราเองนั้นจะต้องเชื่อฟัง เมื่อนักเทศอาจารย์ศิษยาภิบาลอธิบายพระคัมภีร์เทศนาสั่งสอนแน่นอนครับท่าทีแห่งการเชื่อฟังจะต้องเกิดขึ้น นะครับไม่ว่าคนเทศนานั้นจะเทศดีเร้าใจ แต่ว่าคนเทศนาที่ในสายตาของเราแล้วเทศไม่ดีเทศไม่เร้าใจ เทศไม่ได้เรื่องหลายๆคน นะครับก็พูดกับผมอย่างนั้น รวมทั้งผมด้วยนะครับพี่น้องครับอาจจะเทศไม่ได้เรื่องเทศไม่เร้าใจเทศ เหมือนกับไม่มีเนื้อหาสาระแต่ครับพี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดว่า เขาเทศจากพระคัมภีร์หรือไม่ เขาอธิบายพระคัมภีร์หรือไม่ เขาทำให้เราเกิดความเข้าใจในพระคัมภีร์หรือไม่ พี่น้องครับหากเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับเราจะต้อง ยกพระนามของพระเจ้ายกชูพระวจนะของพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงเชิดชูพระวจนะของพระองค์เอง พี่น้องครับท่าทีแห่งการเชื่อฟัง เพื่อที่จะเข้าใกล้ ชิดพระเยซู นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก พระบัญญัติข้อที่3เนี่ยนะครับสอน เราในเรื่องท่าทีในการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงครับ การละเมิดบัญญัติข้อนี้ก็มีความผิดไม่ต่างกับการนมัสการพระอื่นเลยทีเดียวพี่น้องเห็นไหมครับ เพราะผิดข้อเดียว ก็คือ ผิดทั้งหมด พี่น้องครับการมานมัสการพระเจ้า เรานมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ ด้วยรูปแบบที่ไม่ถูกต้อง <coughs> ก็ผิดนะครับ นมัสการพระอื่นก็ผิด นมัสการพระอื่นนั้นปรากฏอยู่ในบัญญัติข้อที่1บัญญัติข้อที่2คือนมัสการพระเจ้าด้วยรูปแบบที่ไม่ถูกต้องก็ผิด นะครับ และแม้ว่าเรา <coughs> ไม่ ผิดข้อที่1ข้อที่2เราจะผิดข้อที่3ก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าแม้ว่าเรานมัสการพระเจ้าด้วยรูปแบบที่ถูกต้องก็จริง แต่ปราศจากท่าทีความจริงใจ ก็เป็นการเปล่าประโยชน์ครับ เพราะข้อที่3นั้นกำหนดว่ามันเป็นเรื่องของท่าทีครับ มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องให้ความเคารพยำเกรงจริงๆพี่น้องครับ เราจะต้องมีความจริงใจมีท่าทีแห่งการเชื่อฟัง ในการนมัสการพระเจ้าครับ หากเราไม่มีท่าทีอย่างนี้ หรือปราศจากความจริงใจในการนมัสการพระเจ้า ก็เป็นการเปล่าประโยชน์ครับคริสตจักรจึงกลายเป็นสมาคมสำหรับคนบางคนคริสตจักรจึงกลายเป็นสถานที่พบปะกับผู้คนญาติมิตรเพื่อนฝูงสำหรับคนบางคน แต่สำหรับคนบางคนนั้นคริสตจักรนั้นคือพระนิเวศของพระเจ้าที่เข้ามานมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจ ถูกต้อง พี่น้องครับนั่นคือสาระของบัญญัติข้อที่3ครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เรา จะต้อง คำนึง ใคร่ครวญ คิดถึงชีวิตของเรา ในการที่เราจะตอบสนองต่อพระบัญญัติข้อนี้ครับ เราไปนมัสการพระเจ้า เราเอ่ยพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควรหรือเปล่า เราเอ่ยพระนามพระเจ้าอย่างไร้ความหมายหรือเปล่า ไร้ประโยชน์หรือเปล่า พี่น้องครับ พระเจ้าเข้มงวดนะครับ พระเจ้าของเราเข้มงวด พระเจ้าบอกว่าเพราะผู้ที่เอ่ยพระนาม ของพระองค์อย่างไร้ประโยชน์นั้นพระเจ้าจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หามิได้ ขอให้เราที่จะเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าให้มากขึ้น กว่าเดิมนะครับ และเพิ่มความยำเกรงพระเจ้าให้มากขึ้นเรื่อยๆไป ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่บัญญัติข้อที่3สอนข้าพงค์ทั้งหลายในวันนี้ ตั้งแต่บัญญัติข้อที่1ข้าพงค์หลายจะต้องไม่นมัสการพระอื่น และบัญญัติข้อที่2สอนข้าพงค์หลายที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง ในบัญญัติข้อที่3นี้ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ข้าพงค์หลาย เริ่มเข้าใจ ว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เรา ไม่เอ่ยพระนามของพระเจ้าอย่างไร้ประโยชน์ในการนมัสการพระองค์ ขณะที่ข้าพงค์หลายร้องเพลงถวายสรรเสริญแด่พระองค์ขอให้ข้าพงค์หลายร้องด้วยท่าทีที่ยำเกรง ขอให้ข้าพงค์หลายร้องด้วยท่าทีที่ยกย่องพระเจ้าและจริงใจ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดได้รับเกียรติจากการนมัสการของพวกข้าพงค์หลายด้วยเถิด กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ